สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน มาพบกันเป็นประจำนะฮะรายการ ฟังธรรมะออนไลน์ที่ช่อง YouTube แห่งนี้ ดำเนินรายการโดยผมนะฮะ Prince_สุคมสรรค์ จะมาให้เสียงแล้วก็บรรยาย จากหนังสือธรรมะ ขออย่างไรได้อย่างนั้น เรียบเรียงและประพันธ์โดยคุณนารีรัตน์อรุโณทัยพิพัฒน์ วันนี้ เราจะมา บรรยายนะครับตอนที่ห้าของบทที่แปด อธิษฐานเพื่อส่งบุญหรือเบิกบุญ ก่อนที่จะเข้าตอนที่ห้ารบกวนท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ ซับสไครบ์สัญลักษณ์รูปกระดิ่งของเราให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะฮะ ทุกไลค์และทุกกำลังใจและทุกแชร์ของท่าน เริ่มเลยนะครับ ตอนที่ห้าของบทที่แปด การอธิษฐานขออโหสิกรรม คำอธิษฐานขออโหสิกรรม ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานไม่ว่าความผิดพลาดใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้เคยทำไว้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติ อดีตชาติก็ตาม ข้าพเจ้าขอยอมรับผิดในสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ก่อไว้ ที่รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี หรือในสิ่งที่ข้าพเจ้าระลึกได้ หรือไม่ก็ตาม บัดนี้ข้าพเจ้าได้ละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปนั้นเป็นอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าขอยอมรับและสำนึกผิดในบาปกรรมที่เคยทำมา และขอตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และต่อหน้าพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ เทวดาทั้งหลายดวงวิญญาณทุกดวงพ่อแม่ญาติพี่น้อง บริวารผู้ล่วงลับไปแล้วตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทุกๆภพ ทุกๆชาติของข้าพเจ้า ต่อไปนี้ข้าพเจ้าประพฤติดีละเว้นบาป เคารพศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระพระธรรมเจ้า พระอริย พระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกโทษเวรภัย พ้นจากพ้นจากเสนียดจันไร เมื่อข้าพเจ้าตั้งใจสร้างบุญกุศลอันใดขอให้สำเร็จสมปรารถนาเจริญก้าวหน้าในเส้นทางสู่มรรคผลนิพพาน เจริญในภูมิธรรมที่ตนปรารถนา คุณธรรมทุกประการจงบังเกิดขึ้นในใจข้าพเจ้าด้วยเถิด ด้วยณบัดนี้เถิด คำอธิษฐานอโหสิกรรม ข้าพเจ้า จุดจุดจุดวงเล็บชื่อ ขอกล่าวคำอโหสิกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำแก่ผู้ใดไว้ก็ตามในชาติปัจจุบัน หรืออดีตชาติที่ผ่านมาทุกๆชาติ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า ขออย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย กรรมใดที่ท่านได้ทำกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมแก่ท่านทั้งหลาย ทั้งปวงจนหมดสิ้น ขอจงอย่าได้มีเวรกรรมกันต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ จงส่งผลให้แก่ข้าพเจ้า และครอบครัวบุตรหลานผู้มีพระคุณ และวงศาคณาญาติตลอดจนบริวารทุกๆคน จงมีความสุขความเจริญด้วยเทอญ คำอธิษฐานเพื่อขอขมา การอาฆาตพยาบาทสาปแช่งจองเวรจองกรรมใดๆ กรรมชั่วอันใดที่ข้าพเจ้า จุดจุดจิบวงเล็บชื่อ เคยก่อไว้ด้วยกายวาจาใจที่เคยประกาศไว้หรือผูกใจเจ็บเก็บไว้ในชาตินี้ภพนี้ หรือภพชาติใดๆก็ตาม กรรมใดที่มีต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายตลอดจนพรหมเทพเทวดา มนุษย์สรรพสัตว์สรรพวิญญาณสรรพเจ้ากรรมนายเวร อาจเป็นด้วยความไม่รู้หรือเป็นเพราะเหตุใดก็ตาม ขอจงโปรดยกโทษให้ข้าพเจ้าด้วย และขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก ทั้งหลายทั้งปวง ภยันตรายทั้งหลายจงเสื่อมสูญสิ้นไป เมื่อข้าพเจ้าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมปรารถนาด้วยเทอญ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง อเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัปยาปัจญาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุจงเป็นผู้ มีสุข รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด การอโหสิกรรมคือการให้อภัยไม่ถือโทษไม่ผูกเวรยกเลิกความอาฆาตที่มีต่อกัน ด้วยการอโหสิกรรมแม้ว่าจะโกรธแค้นมาก แต่ผู้ถูกการกระทำ ยอมที่จะให้อภัยเช่น ในสมัยพระพุทธกาล ที่พระพุทธเจ้าทรงให้อภัยพระเทวทัตที่ลอบทำร้ายพระองค์จนห่อพระโลหิต ซึ่งเหตุที่ทำให้พระเทวทัตทำร้ายพระพุทธเจ้า เพราะพระเทวทัต ได้อธิษฐานจิตตั้งแต่อดีตชาติ แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงให้อภัยไม่ถือโกรธพระเทวทัต แต่แม้ว่าพระพุทธเจ้าจะยกโทษ ให้ไม่ผูกเวรต่อก็ตาม แต่กฎแห่งกรรมไม่สามารถจะยกโทษให้ได้ พระเทวทัตจึงต้องรับโทษด้วยการถูกธรณีสูบและตกนรกอเวจีในที่สุด เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เราจึงไม่ควรที่จะผูกเวรโกรธแค้นหรืออาฆาตใคร แม้ว่าตัวเราเคยถูกทำร้ายมาก่อนก็ตาม ให้รู้จักการให้อภัยและแผ่เมตตา และถึงแม้ว่าเราจะให้อภัยแก่ผู้ที่เคยทำร้ายแล้ว แต่กรรมที่ผู้นั้นเคยทำกับเรามาก่อน จะต้องถูกกฎแห่งกรรมลงโทษโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เมื่อเราคิดอโหสิกรรมให้แก่ทุกคน ความรู้สึกที่ได้รับคือกระแสแห่งบุญที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่ดี ถ้าถามว่าทำไมต้องอโหสิกรรม ก็เพราะกรรมที่ตัวเราเคยทำ ก็เพราะกรรมที่ตัวเราเคยกระทำมาตั้งแต่ครั้งไหนชาติไหน จากการที่คนทุกคนต้องเกิดตายเกิดตาย เวียนว่ายหลายภพหลายชาติ อาจมีครั้งไหนที่ยังไม่ได้ชดใช้ หรือได้เคยไปทำร้ายใครมาก่อน โดยที่ผู้ที่เราทำร้ายยังไม่ทันได้ยกโทษหรืออโหสิกรรมให้ก็มี สิ่งเหล่านี้เราไม่มีโอกาสได้รู้อย่างถ่องแท้ ดังนั้นจึงต้องมีคำกล่าวอธิษฐานเพื่อขอโทษ อโหสิกรรมพวกเขาเหล่านั้นที่เรียกว่าเป็นกรรม เป็นเจ้ากรรมนายเวร ผูกเวรอยู่กับตัวเรา หากว่าเป็นแค้นที่ผูกด้วยความอาฆาตแล้ว พวกเขาก็รอจังหวะที่จะโจมตีและดักทำร้าย เมื่อเราพลาดพลั้ง ดังนั้นจึงควรขอขมา เพื่อให้พวกเขายกโทษ หรือลดโทษ หรือเรียกว่าอภัยทาน และขอให้พวกเขาไม่ถือเป็นความผิด หากว่าอาจมีครั้งใดที่เคยล่วงเกิน หรือกระทบกระทั่งกันมา เพราะต่างก็คือเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายทั้งสิ้น สักวันต้องตาย ไม่เขากับเรา อันนี้หมายถึงเพื่อนร่วมโลกในชาตินี้ แต่หากเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ตามมาตั้งแต่อดีตชาติ ก็ไม่มีโอกาสจะรู้ว่าใจของเขาพวกเขาให้อภัยในความผิดพลาดในอดีตของเรากันหรือยัง อโหสิกรรมเป็นความรู้สึกที่จัดว่าเป็นกระแสของบุญชนิดหนึ่ง เรียกว่าเป็นการชำระใจให้บริสุทธิ์ ไม่ผูกเวรต่อกัน ทำให้จิตเกิดความสุขไม่มัวหมอง ไม่เก็บความเศร้าเอาไป ไม่เก็บความเจ็บปวดเอาไป เพราะเราไม่มีโอกาสจะรู้ว่าจะมีเวลาอยู่ในโลกนี้อีกกี่ปี อาจมีเวลาสั้นมากโดยที่เรายังไม่มีโอกาสรู้ก็เป็นได้ ดังนั้นเวลาชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน หากมัวเก็บความเศร้าเอาไว้ในจิต ความเจ็บปวด ความเศร้าหมอง ชอกช้ำ มืดมัว จะถูกเก็บบันทึกไว้ในจิตโดยอัตโนมัติ เมื่อเวลาที่จะละสังขารจากโลกนี้ไป ก็จะเป็นหนทางนำไป นำให้ไหลไปสู่ภพอบายของทุคติภูมิในที่สุด จบตอนที่ห้านะฮะของบทที่แปดนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ ก่อนจากกันไปนะฮะ ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังนะฮะ จงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้มีปัญญาหลักแหลมเฉียบคมตลอดเวลาทั้งวันนะครับ ขอความสวัสดีมีชัยนะจงมีแก่ทุกๆท่าน ลากันไปก่อนนะ พบกันอีกครั้งในคราวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ